โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับตากล้องนั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
<laughs> นานครับวันนี้ก็มา เอ่อ มาพบก่อนอย่างใจนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะที่แปดเก้าสิบ
วันที่สิบค่ะ
สิบ สิบสิงหาหกสี่นะครับ วันนี้ก็มาซื้อของกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ของงดนะครับ
ค่ะ
แวะทักทายลูกศิษย์นิดนึง เราก็จะเอาลูกสาวฝากไปซื้อ เอ่อ วันนี้มี ตอนนี้เราอยู่ก็ร้านอะไรนะ เออเจ้าของชื่ออะไร
ชื่อส้มโอค่ะ
สมโอ
ค่ะ
วันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ชื่อร้านส้มโอเบเกอรี่ค่ะ
เบเกอรี่ อันนี้ปกติขายอะไรโดยเฉพาะ
ค่ะ ขายกาแฟสดแล้วก็เบเกอรี่ homemade ค่ะทำเองขายเองค่ะ
กาแฟสดเบเกอรี่ homemade ทำเองขายเอง
ค่ะ ค่ะ
เรียนมาแล้วก็เอาความรู้มาใช้ปรับปรุงสูตรบ้าง
ค่ะ
เมนูของร้าน มีอะไรหนึ่งเล่าให้ฟัง
เมนูค่ะเป็นเค้กก็มีเค้กส้ม
เค้กส้ม
เค้กมะพร้าวสองเมนูนี่ขายดีค่ะ
เค้กมะพร้าว เค้กส้มเค้กมะพร้าว อันนี้ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวค่ะค่ะจิ
อ่า เราเราไปเดินดู
เรา
อ่ะเราไปส่องข้างในหนึ่งอ่าตั้งกล้องมาส่อง
ค่ะ
อ่า พูดพูดเข้ากล้องเลยก็ได้ อันหนึ่งคืออะไรเนี่ยอาจจะได้เขียนเผื่อใครสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เออน่ากินเค้กส้มอันบนคืออะไร
ค่ะ
อันล่างคืออะไรเรา
อันนี้คือชิฟฟ่อนฝอยทองนะคะอันนี้เค้กเค้กส้มนะคะหรือถ้าเป็นปอนด์ก็จะมีนะคะค่ะอันนี้ชิฟฟ่อนมะพร้าวนะคะค่ะ
ที่นี่ส่วนใหญ่คนมักจะชอบประเภทไหน พวกเค้ก
ส่วนใหญ่เค้กเป็นชิ้นค่ะ
ชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เราใส่แพ็คไว้แล้วใช่ไหม
ค่ะเมื่อก่อนก็ทำชิ้นใหญ่เนาะที่นี่กำลังซื้อคนลดลงแล้วก็ปรับตามเศรษฐกิจค่ะ
อืม อ๋อแบบเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะกินพออิ่ม
นี่ก็ อันนี้ อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้ชิฟฟ่อนมะพร้าวค่ะเมนูนี่ก็ขายดีอยู่ค่ะ
ชิฟฟ่อนมะพร้าว จักบาท
ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาท อันนี้อะไร
อันนี้เค้กส้มหนานิ่มค่ะ
อ๋อเค้กส้มนานิ่มอ๋อถ้าอันใหญ่ก็คืออันเมื่อกี้เนาะ
ค่ะอันนั้นถุงละสองร้อย
แล้วก็ทำเป็นลูกเล็กเนาะ
ค่ะ
ให้กินง่าย แต่สองอย่างนี้เป็นเมนูอะไร signature ของร้าน
ทั้ง ใช่ค่ะ
เนาะก็แขกไปแขกมาก็จะโทษครับแป๊บนึง <laughs> เอ่อโค้ดก็ได้โค้ดใกล้ๆหน่อยนะเอ่อ เห็นมันไกลนะ
เออ
อ่าทีนี้ signature ของร้านมีส้มก็อะไรมีส้มก็
กับมะพร้าวค่ะ
กับมะพร้าวนะครับก็ได้ข่าวอร่อย
ค่ะ
ทำเองกินเองสูตรเอง
ค่ะ
อ่ะมาพูดถึงเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็จะมีกับ
เครื่องดื่มที่ขึ้น พอมาส่วนใหญ่ก็สั่งตอนนี้เขาสั่งอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่จะสั่งเป็น ชาเขียว
ชาเขียว
ชานมค่ะชาสีส้มเนี่ยค่ะแล้วก็
นี่เขาเรียกชานม
ค่ะ
ชาไทย
ชาไทยชานมนี่แหละค่ะ
ชานมไทยชาไทยนมใส่นมโอเค
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวปั่นเนาะ
ค่ะ
ปั่นก็ไม่ปั่นราคาต่างกัน
ราคาปั่นห่างกันห้าบาทค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สี่สิบห้า
ยี่ห้า
อันนี้สี่สิบ ค่ะ
แล้วประเภทอื่นอะไรไอโซโซ่
กาแฟ กาแฟก็ขายก็จะเป็นอเมริกาโน่
มอคค่าอะไร กาโน่
กับเอสเปรสโซ่ค่ะที่ขายดี
อันนั้นเท่าไหร่ราคาทั่วไป
สี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
แต่ประเภทนี้สี่สิบหมด
มี ใช่ค่ะ
ที่ไม่ปั่น
ค่ะ
ถ้าปั่นก็สี่ห้าทุกรายการ
สี่สิบห้า ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อให้มันนั่งง่ายดูง่าย
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องคิดยากโอเค
<laughs> ค่ะ
ทีนี้เปิดมานานยัง
สี่ห้าปีแล้วค่ะ
ชื่อร้านสมโอนี่ชื่อเรา
ใช่ค่ะ
คนตั้งคือเราหรือแม่
แม่ค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อแม่ตั้งชื่อลูกสาวอ๋อสาวคนใหญ่ไหม
คนหน่อย
เอาคนน้อยดิ <laughs> อาทีนี้ก็สั่งเอ่อมาตั้งสี่ปีแล้ว
<laughs> ค่ะ
พูดตรงๆพูดก็เคยมาอยู่ทีหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาเห็นลูกสาวว่าอร่อยเลยมันลูกสาวสั่งซื้อนะครับเนี่ยลูกสาวสั่งซื้อเลยซื้อมา
ค่ะ ค่ะ น้องชอบกินชาเขียวปั่นค่ะ
อ่าอะไรประมาณนี้เลยแวะมาซื้อเอ่อ
ค่ะ
สั่งมาสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนี้ตลอดแต่ก่อนพ่อแม่ขาย
ไม่ค่ะขายเองค่ะ
ขายเองตั้งแต่เปิดเลย
ค่ะ
เป็นยังไงทีนี้แรกๆมันพลิกไหมพอหลังๆลดไหมตามเขาว่า
ใช่ค่ะตามภาวะเศรษฐกิจแต่ก็เราก็อยู่ได้ ใช่ค่ะ
เออสำคัญมีอะไรคนละครึ่งเลยไหม
มีค่ะคนละครึ่งก็มี
ช่วงมีคนละครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
มีบัตรคนละครึ่งบัตรอากิบานะของรัฐบาลมีทุกอย่างมสามสามอะไรผมไม่ค่อยรู้
ใช่รัฐบาลใช่ มีค่ะมสามสามคนละครึ่งเราชนะอะไรที่มีตามโครงการของรัฐบาล
มี คนละครึ่ง เราชนะ มีหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าก็ทำไปเรื่อยๆเพราะนั้นก็ใครมีใช่ไอมีเราใช่มีเราชนะคนละครึ่งสนใจก็มาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็ เปิดเวลาชั่วโมงปิดวันไหนเด้อ
เปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นหยุดทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นเสาร์อาทิตย์หยุด
ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนเราเนาะ
ค่ะ
โอเค ถ้าใคร ถ้าให้เปิดร้านได้ก็จะมีที่นั่งอ่าลองลองเดินที่เราก็เดินดูมีที่นงที่นั่งมีเจ้าที่มี มีสามหนึ่งสามสี่โต๊ะออกมาก็มานะครับก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจสนใจก็มาแวะเวียนเทียน
สามสี่โต๊ะค่ะ ค่ะ
มีแกร็บฟู้ดมีแพนด้าอะไรต่างๆ
เออ มีแพนด้าค่ะ
แพนด้าบ้านบ้านเรามีอะไรในหนังสือ
ค่ะ มีค่ะมีฟู้ดแพนด้ามีไรเดอร์อยู่ค่ะ
มีไรเดอร์เป็นฟู้ดแพนด้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยเคยเห็นมีไหม
ก็เพิ่งมาเปิดตลาด
ผมมาเปิดตลาดครับฟู้ดแพนด้าก็ผมมาเปิดตลาดก็อาจจะมีค่าเพิ่มเติมนิดหน่อย
ค่ะ
เนาะเป็นค่าวิ่งของพนักงานครับสนใจก็มาซื้อมาหากัน
ใช่ค่ะ บางทีลูกค้าเขาอยู่ไกลๆแต่เขาก็สั่งกันหลายแก้ว
อ๋อสั่งไล่แก้ว
เขาก็คุ้มอยู่ค่ะ <laughs> คุ้มหารค่าส่งกันค่ะ
คุ้มเนาะ คุยกันมา ฉะนั้นก็สนใจก็มามาซื้อมาหา ร้านส้มโอ
ค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้ามสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสูงค่ะ เยื้องไปที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
อ๋ออ่าลองดูข้างหลังเนี่ยเขียวปัดนะครับคืออำเภอโนนสูงเราครับที่ทำการเกษตรอำเภอโนนสูงเรานะครับ
อืม
ขวามือก็ไปรษณีย์อยู่ขวามือครับนู่นไปรษณีย์ ไปรษณีย์อำเภอโนนสูงครับ
อ่า
สนใจก็มาซื้อมาหามาทักมาทาย นะครับอ่าของราคาปิดเบรกครับอยากให้ฝากเอ่อ ข้อมูลทางร้านสักหน่อยถือว่าอ่าใกล้ๆใกล้ๆ
ค่ะ ก็จะมี เพจเฟซเพจ เฟซบุ๊กค่ะ ชื่อส้มโอเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็
ภาษาภาษาไทย
ภาษาไทยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหก สองสี่สี่ แปดเจ็ดสองหนึ่ง ค่ะ
สนใจก็แวะมาซื้อมาได้
ค่ะ โทรสั่งเค้กหรืออะไรก็ได้หมดค่ะ
เปิด บอกบอกอีกทีนึงเพจหรือเพจหรือเฟซบุ๊กเรา
เพจค่ะ
อ่าบอกเพจเบเกอรี่
เพจส้มโอเบเกอรี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหก สองสี่สี่ แปดเจ็ดสองหนึ่ง
เปิด
ค่ะ
ทุกวันทำการเสาร์อาทิตย์หยุด
ใช่ค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ใจก็มาซื้อมากันนะครับก็อันนี้ก็ ช่วงโควิดก็ มาซื้อวันละแก้วก็ได้ไม่ต้องซื้อหลายแก้วเพราะว่าเก็บไว้วันหลังเนี่ย <laughs> ต้องการมีคนละครึ่งด้วย
<chuckles>
save save เงิน save ประหยัดด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางร้านส้มโอให้มีของอร่อยแล้วให้พี่น้องโนนสูงเรา
ค่ะ
หรือคนซื้อไปได้ยินจากผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อมาหากัน
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ